มาถ่ายรูปให้อยู่
ทางขึ้นลงอาจจะลาดชันกรุณาเดินระวังหน่อยนะครับ
100 บาท
เนี่ยไม่ได้มันไปจอดฝั่งนู้นน่ะ คือมันเปลี่ยนในนั่นไง ว่าไงเพื่อน
อ๋อตากล้อง
ฮัลโหล นี่ตอนนี้อยู่ไหนเนี่ยดุงเนี่ย เอาระเบียงฟ้า ข้ามสะพานมาเห็นสะพานไหม เห็นสะพานนั่นน่ะข้ามมาแล้วเลี้ยวซ้ายเลยพอลงสะพานเลี้ยวซ้ายเลย วิ่งมาวิ่งไปข้างหน้าวิ่งไปข้างหน้ามีสะพานอยู่ ขึ้นสะพานเลยวนขึ้นสะพานเลย วน ต้องขึ้นสะพานข้ามมาฝั่งนี้
เดินไกลหน่อยมันไม่เทียบตรงโน้นให้มันเทียบท่า ไกลเดินไกล ออกกำลังหน่อย
มันต้องเลี้ยวขวาเพื่อไปวนขึ้นสะพาน
โอ้โห ได้ตาแล้วก็ขึ้นไป ครั้งหนึ่งนะครับก่อนที่ แพจะล่องนะครับขอความกรุณาแบ่ง เพื่อ ทั้งสองแพนะครับ เพื่อความปลอดภัยเดี๋ยวเราพอแพจอดแล้วเดี๋ยวเราค่อยไป รวมกันนะครับช่วงลากแพไป ขอแบ่ง จำนวนคนนะครับทั้งสองแพ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
เป็นห่วงนะเป็นห่วง ดูเก้าอี้นะเก้าอี้หน่อยนะครับ ครับ ใครยังไม่ลงทะเบียนนะครับด้านหน้านะครับกรุณามาลงทะเบียนก่อนนะครับ เพราะว่าเป็นการสะดวกให้กับเจ้าภาพนะครับ จะได้นำเงินเป็นการเพื่อป้องกันตัวเองนะครับ ให้ปลอดภัยจากโรคโควิดซึ่ง แพร่กระจายอยู่ปัจจุบันนี้นะครับจมูกทุกท่านเลยนะ ถ้าหมูเสร็จแล้ว น้ำยาฆ่าเชื้อ ครับเก้าอี้พอไหมครับเก้าอี้อุ่นนะครับ
เพื่อนเดี๋ยวไม่ได้ลง
อุ่นมากเลยครับมีแต่รอยยิ้ม
มาทางนี้เขา ช่วยใครดูแลแล้ว
เจ้าภาพให้แจ้งมานะครับ จะต้องไปนะครับจะมีอาหารออเดิร์ฟ ให้ก่อนนะ ให้กับเพื่อนๆและครอบครัว นะครับครอบครัวแล้วก็พอมาล่องไปถึงวัดท่อมนะครับเรามีอาหารเย็น
ไม่ลงใครไม่ได้ลงด้วยนะเดี๋ยวรอขึ้นบนไปดูเลย
ให้บริการกับ
เพราะเพื่อนไม่ได้ลงอีก10
เพื่อนๆเต็มที่นะครับ
กว่าคนเดี๋ยวขอไปดูแลเพื่อนข้างบน
เต็มที่
อันนี้เดี๋ยวพวกนี้มันดูแล
ถ้าใคร มีอะไรสงสัยหรือไม่
พวกนี้รุ่นไหนวะแก่แก่
พวกแก่ๆคนละรุ่นกัน
เรียกผู้ใหญ่ไม่ได้แล้วต้องเรียกสอบตแล้ว
พะเยาบอกตีสามมันกลัวมากกว่านั้นแก
กี่โมง
มาถึงนี่บ่ายสอง
ขึ้นมากี่โมงนะ
นะ บ่ายสองอ่ะยังไงอ่ะออกมาน่ะ พูดบอกน้องมาถึงพะเยา3 โมง พอถึง3 โมงใจแล้วโอ้หายจริงๆแล้ว3 โมงแล้ว
ป้าเหรอ
มันทำมันอยู่อะสมัยก่อนเนี่ย
เอาเดี๋ยวมัน
หาลาบมันถึงทะเลาะกันไง
ก็วันละ
มันถึงแยกเป็นตัวลอยเลยเพราะว่ามันไปมันไม่คุ้มอ่ะ
กินข้าวอร่อย
เยอะ
ลาบวัน
ก็เลยแยก
ทำ
ไปทำให้4,000ไม่จ่ายงานบวชจ้า พวกไอ้หน่อยก็ไปงานบวช
นี่ก็มีใจดิมึงดูดิ ตายเยอะกว่า
วันนี้มาเมืองกาญครับ สวัสดี
เสร็จแล้ว กรุณาใส่แมสให้ปิดจมูกทุกท่านนะใส่แมส ใส่แมสให้ทุกคนนะครับใส่แมสทุกคนนะครับ แล้วก็ไปรับอาหารว่างนะครับเป็นอาหารเป็ดซึ่งพดุงเนี่ยเขา บอกว่าประธานหมายแล้วว่าต้องมีเป็ด ก็มีจริงๆนะครับมีจริงๆ
กินอะไรเนี่ย
บ้าน ริมสองฝั่งแม่น้ำนะครับซึ่งเป็นบรรยากาศอย่างนี้นานๆมันเจอทีนะครับปกติไม่ค่อยได้มากันบ่อยนะครับ จะเห็นได้ว่าอำเภอแดนนะครับมันบันทึกภาพเลยปีหน้าจะเอาภาพนี้ไปดูที่ลพบุรี อะไรครับ ช่วงรอนะครับช่วงรอก็เป็นอาหารว่าง ให้ลูกหลานนะครับให้แม่บ้านได้นั่งกันนะครับได้นั่งกันคุยกันไปนะครับ คุยกันไปทานอาหารว่างไป
สวัสดีเพื่อน สวัสดีครับ
เอาวันนี้มาลงเรียนก่อนทานจะออกแล้ว อันนี้ เอาลงเรียนก่อนครับ อันนี้แฟนสาวใช่ไหมเนี่ย ดีมากดีมาก นานๆได้เห็นแฟนมรวิทย์ ปลื้มใจ ปลื้มใจจริงๆ
ตอนนี้นะ ได้เวลาแล้วแพเขาจะล่องไม่ทันแล้วนะครับ ลำน้ำนะครับอย่าล่อแหลม นะครับ เพราะฉะนั้นเรา มีดื่มสุรามีอะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้น อย่าล่อแหลมนะครับอย่าล่อแหลมอย่าประมาทนะครับเพื่อความปลอดภัย ตอนนี้แพกำลังจะล่องนะครับ เดี๋ยวพอลากกันเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเดี๋ยวเราจะไปรวมกันอยู่ที่เดิมนะครับเดี๋ยวไปรวมกัน ที่นู่นอีก นะครับ อย่าลืมนะครับ ขอความกรุณา save ตัวเองนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับ ที่ล่อแหลมนะครับผมขอความกรุณานะครับ อย่า ชาวบ้านนะครับอย่าไปยืน ด้านนอกแพเพื่อปัสสาวะเรืออะไรนะครับ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ตอนนี้แพเราก็ได้เคลื่อนออกจากฝั่งแล้วนะคะ ทีเนี้ยทุกคนก็ ขอเสียงพ่อบ้านหน่อยค่ะ มีพ่อบ้านเหรอคะพ่อบ้าน
ขอเสียงคนยังไม่มีผัวเลยครับ ครับขอเสียงประธานหน่อยดิประธานอยู่ตรงไหนเอ่ย ประธานนั่งอยู่ตรงไหนเอ่ยขอเสียงหน่อยดิยกมือหน่อย อ๋อโอเคโอเค ฮะ